สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง ที เอส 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 วันนี้เรามีแบบทดสอบที่เกี่ยวกับเรื่องพลังงานความร้อนมาฝากกันนะครับ ไปดูข้อแรกกันเลย หนึ่ง เครื่องมือวัดอุณหภูมิที่มีลักษณะเป็นหลอดแก้ว มีกระเปาะบริเวณปลายด้านหนึ่ง มีของเหลวภายในกระเปาะซึ่งจะแข็งตัวที่อุณหภูมิติดลบ หนึ่งร้อยสิบห้า องศาเซลเซียส เครื่องมือดังกล่าวเรียกว่าอะไร เฉลย ตอบ สี่ เทอร์โมมิเตอร์แบบกระเปาะชนิดแอลกอฮอล์ ข้อ สอง ข้อใดแสดงถึงการใช้เทอร์โมมิเตอร์แบบกระเปาะที่ถูกต้อง ตอบ อ่านค่าอุณหภูมิโดยให้สายตาอยู่ในระดับเดียวกับผิวของเหลวในหลอดแก้ว ข้อ สาม วัดอุณหภูมิอากาศได้ สามสิบห้า องศาเซลเซียส คิดเป็นกี่องศาฟาเรนไฮต์ ตอบ เก้าสิบห้า องศาฟาเรนไฮต์ ข้อ สี่ ข้อใดเรียงลำดับการขยายตัวจากมากที่สุดไปน้อยที่สุดได้ถูกต้อง เมื่อได้รับพลังงานความร้อนเท่ากัน ตอบ แก๊สมากกว่าของเหลว มากกว่าของแข็ง ก็คือแก๊สมากกว่าของเหลว แล้วก็ของเหลวมากกว่าของแข็ง ข้อ ห้า ข้อใดที่มีการขยายตัวเชิงพื้นที่เมื่อได้รับความร้อน ตอบ ฝาขวด หก ข้อใดเป็นการประยุกต์ใช้หลักการขยายตัวของวัตถุเมื่อได้รับความร้อนได้ถูกต้อง ตอบข้อ สอง การเว้นช่องว่างบริเวณรอยต่อของสะพาน ข้อ เจ็ด บริเวณความร้อนที่ทำให้น้ำ ปริมาณความร้อนที่ทำให้น้ำมวล เจ็ดสิบ กรัม ที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส มีอุณหภูมิสูงขึ้นเป็น ห้าสิบห้า องศาเซลเซียส เท่ากับเท่าใด กำหนดความร้อนจำเพาะของน้ำมีค่าเท่ากับ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบหก จูลต่อกิโลกรัมเคลวิน ข้อ เจ็ด ตอบ หนึ่ง แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบจุดหก จูล ข้อ แปด ข้อใดกล่าวถูกต้อง ตอบ หนึ่ง ความร้อนแฝงจำเพาะจะเกี่ยวกับการเปลี่ยนสถานะของสาร โดยอุณหภูมิของสารคงที่ ข้อ เก้า เมื่อต้องการให้น้ำแข็งมวล สามสิบห้ากรัม อุณหภูมิ ศูนย์ องศาเซลเซียส หลอมเหลวกลายเป็นของเหลวหมดพอดี จะต้องใช้ความร้อนเท่าใด กำหนดความร้อนแฝงจำเพาะของการหลอมเหลวของน้ำมีค่าเท่ากับ สามร้อยสามสิบสาม คูณ สิบ ยกกำลังสาม จูลต่อกิโลกรัม ข้อเก้าตอบข้อสี่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า จูล ข้อสิบ ข้อใดเป็นการถ่ายโอนความร้อนที่อาศัยตัวกลางทั้งหมด ตอบข้อหนึ่ง การนำความร้อนและการพาความร้อน ข้อสิบเอ็ด โมเลกุลของแก๊สเมื่อได้รับความร้อนจะลอยตัวสูงขึ้น สอดคล้องกับการถ่ายโอนความร้อนประเภทใด ข้อสิบเอ็ดตอบสอง การพาความร้อน เพราะว่าการพาความร้อนเนี่ยจะอาศัยตัวกลางที่เกี่ยวกับแก๊สและของเหลว ข้อสิบสอง เมื่อนำไข่ไก่ไปวางไว้บนถนนกลางแจ้ง พบว่าอุณหภูมิไข่ไก่สูงขึ้น ข้อใดไม่เกิดขึ้นเลย ตอบข้อสี่ เกิดขึ้นทั้งหมด สิบสาม ข้อใดกล่าวถึงวัสดุนำความร้อนได้ถูกต้อง ตอบสอง เหล็กนำความร้อนได้ดีกว่าแก้ว สิบสี่ ข้อใดส่งผลต่อการแผ่รังสีความร้อนมากที่สุด ตอบสี่ แหล่งกำเนิดพลังงานความร้อน สิบห้า วัตถุใดที่มีความเหมาะสมต่อการเก็บความร้อนของอาหาร ตอบข้อหนึ่ง วัสดุที่มีสีขาว สิบหก ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับสมดุลความร้อน ตอบข้อสอง ความร้อนจะถ่ายโอนระหว่างวัตถุจนกระทั่งวัตถุที่มีอุณหภูมิเท่ากัน สิบเจ็ด เมื่อใช้มือจับวัตถุหนึ่งแล้วรู้สึกเย็นแสดงว่าเกิดเหตุการณ์ใด ตอบข้อสี่ ความร้อนจากมือถ่ายโอนไปยังวัตถุ สิบแปด นำน้ำแข็งที่มีอุณหภูมิศูนย์องศาเซลเซียสมาละลายในน้ำที่มีอุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ข้อใดกล่าวถูกต้อง ตอบข้อสอง ค่าความจุความร้อนจำเพาะของน้ำแข็งไม่เกี่ยวกับการละลายของน้ำแข็งก้อนนี้ สิบเก้า อุณหภูมิสุดท้ายของน้ำแข็ง สิบ กรัม อุณหภูมิติดลบสององศาเซลเซียส ที่นำไปละลายในน้ำ สี่สิบ กรัม ที่อุณหภูมิห้องจะเป็นอย่างไร ตอบข้อสาม สูงขึ้น แต่น้อยกว่าอุณหภูมิเริ่มต้นของน้ำ ข้อยี่สิบ นำน้ำแข็ง สิบ กรัม อุณหภูมิลบห้าองศาเซลเซียส ละลายในน้ำ ยี่สิบ กรัม อุณหภูมิ ห้าสิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสุดท้ายมีค่าประมาณเท่าใด กำหนดให้ความร้อนจำเพาะของน้ำแข็งเท่ากับ ศูนย์จุดห้า แคลอรี่ต่อกรัม องศาเซลเซียส ความร้อนแฝงจำเพาะของน้ำแข็งเท่ากับ แปดสิบ แคลอรี่ต่อกรัม และความร้อนจำเพาะของน้ำของน้ำเท่ากับ หนึ่ง แคลอรี่ต่อกรัมองศาเซลเซียส ข้อยี่สิบตอบข้อสาม หก องศาเซลเซียส มาต่อด้วยตอนที่สอง ตอบคำถามเกี่ยวกับอุณหภูมิและการวัด ข้อหนึ่ง อุณหภูมิคืออะไร และมีหน่วยวัดอุณหภูมิใดบ้าง ตอบ อุณหภูมิคือระดับความร้อน มีหน่วยคือ หนึ่ง องศาเซลเซียส สอง องศาฟาเรนไฮต์ สาม องศาโรเมอร์ และ สี่ เคลวิน ข้อสอง ให้ความร้อน แปดร้อยห้าสิบ แคลอรี่แก่น้ำแข็งปริมาณ สิบ กรัม อุณหภูมิ ศูนย์ องศาเซลเซียส ปริมาณความร้อนนี้ส่งผลต่อสถานะและอุณหภูมิของน้ำหรือไม่ อย่างไร กำหนดให้ความร้อนแฝงของน้ำเท่ากับ แปดสิบ แคลอรี่ต่อกรัม และความร้อนจำเพาะของน้ำเท่ากับ หนึ่ง แคลอรี่ต่อกรัมองศาเซลเซียส ข้อนี้ตอบส่งผล เพราะว่าเมื่อน้ำแข็งได้รับพลังงานความร้อนเนี่ย ก็จะเปลี่ยนสถานะกลายเป็นน้ำ แต่การเปลี่ยนสถานะของน้ำแข็งอาจจะใช้พลังงานแค่ แปดร้อย แคลอรี่ ซึ่งพลังงานความร้อนที่เหลือก็จะส่งผลให้น้ำมีอุณหภูมิสูงขึ้น แต่สูงขึ้นไม่มากนัก ก็คือที่ทำเลย เขาบอกว่าให้ปริมาณความร้อนมา แปดร้อยห้าสิบ แคลอรี่ แสดงว่าน้ำแข็งจะต้องกลายเป็นน้ำก่อน ก็คือใช้สูตร Q เท่ากับ เอ็ม แอล อันนี้เราก็แทนค่าก่อนเลยก็คือ Q เท่ากับ เอ็ม แอล Q เท่ากับมวลของน้ำแข็งคือ สิบ แล้วก็ ความร้อนแฝงของน้ำแข็งก็คือ แปดสิบ เพราะฉะนั้นน้ำแข็งกลายเป็นน้ำเนี่ยจะใช้ปริมาณความร้อนแค่ แปดร้อย แคลอรี่ ซึ่งเขาให้ความร้อนมา แปดร้อยห้าสิบ แคลอรี่ แสดงว่ามันยังเหลืออีก ห้าสิบ แคลอรี่ เพราะฉะนั้นแสดงว่ามันจะต้องเปลี่ยนอุณหภูมิและ เพราะฉะนั้นน้ำที่อุณหภูมิศูนย์องศาเนี่ยจะเปลี่ยนไปเป็นอุณหภูมิเท่าใด แล้วก็มาใช้สูตร Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T Q คือพลังงานความร้อนก็คือ ห้าสิบ เท่ากับมวลก็คือ สิบ ค่า C ก็คือ หนึ่ง ส่วน delta T ก็คือ T สองลบศูนย์ เพราะฉะนั้นก็จะได้ ห้าสิบ เท่ากับ สิบ T สอง ก็ย้าย สิบ เนี่ยไปหารกับ ห้าสิบ ก็จะได้ ห้าสิบ ส่วน สิบ เท่ากับ T สอง ก็จะได้ ห้า เท่ากับ T สอง เพราะฉะนั้น น้ำจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นเป็น ห้า องศาเซลเซียส ข้อสาม พ่อครัวกำลังทอดปลาทู จากประโยคดังกล่าวเกี่ยวข้องกับการถ่ายโอนความร้อนอย่างไร เกี่ยว เกี่ยวเพราะว่าหนึ่งเลยการนำความร้อน การนำความร้อนก็คือตัวก้นกระทะนะ สองคือการพาความร้อน การพาความร้อนก็คือ น้ำมัน น้ำมันที่เราใช้ทอดปลาทู ส่วนการแผ่รังสีความร้อน ก็คือไฟจากเตาแก๊ส ข้อสี่ วัตถุที่สามารถเก็บความร้อนของสารได้ดีควรมีลักษณะอย่างไร ตอบวัตถุที่เป็นฉนวนความร้อน หรือวัตถุที่เป็นสีขาวและมันวาว ข้อห้า เมื่อใส่น้ำแข็ง สิบ กรัม อุณหภูมิ ศูนย์ องศาเซลเซียส ลงในน้ำร้อน สามสิบ กรัม อุณหภูมิ ห้าสิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสุดท้ายจะเป็นเท่าใด กำหนดให้ความร้อนจำเพาะของน้ำแข็งเท่ากับ ศูนย์จุดห้า แคลอรี่ต่อกรัมองศาเซลเซียส ความร้อนแฝงของน้ำแข็งเท่ากับ แปดสิบ แคลอรี่ต่อกรัม และความร้อนจำเพาะของน้ำเท่ากับ หนึ่ง แคลอรี่ต่อกรัมองศาเซลเซียส ข้อนี้จะตอบอุณหภูมิสุดท้ายแล้วก็เข้าขั้นตอนวิธีทำก็คือน้ำแข็งมวล สิบ กรัม อุณหภูมิ ศูนย์ องศาเซลเซียส เมื่อไปผสมกับน้ำร้อนมวล สามสิบ กรัม อุณหภูมิ ห้าสิบ องศาเซลเซียส เพราะฉะนั้นน้ำแข็งจะต้องละลายเป็นน้ำก่อน เพราะฉะนั้นน้ำแข็งมวล สิบ กรัม อุณหภูมิ ศูนย์ องศาเซลเซียส ละลายเป็นน้ำมวล สิบ กรัม อุณหภูมิ ศูนย์ องศาเซลเซียส ขั้นตอนนี้เราจะใช้สูตร เอ็ม แอล แล้วก็เข้าสูตร เดลต้า Q เพิ่มเท่ากับ เดลต้า Q ลด ซึ่ง เดลต้า Q เพิ่มก็คืออุณหภูมิน้อยตอนแรกก็คือน้ำแข็ง เดลต้า Q ลดก็คืออุณหภูมิมากตอนแรกก็คือน้ำร้อน ก็เขียนสูตรก็คือ เอ็ม แอล บวก เอ็ม ซี เดลต้า T เท่ากับ เอ็ม ซี เดลต้า T ขั้นตอนต่อมาก็คือแทนค่า M คือมวลของน้ำแข็งก็คือ สิบ L คือความร้อนแฝงของน้ำแข็งก็คือ แปดสิบ บวกด้วยมวลคือ สิบ ค่า C คือ หนึ่ง และเดลต้า T ก็คือ T สองลบศูนย์ เท่ากับมวลของน้ำคือ สามสิบ C คือ หนึ่ง เดลต้า T คือ ห้าสิบ ลบด้วย T สอง เพราะฉะนั้นก็จะได้ แปดร้อย บวก สิบ T สอง เท่ากับ สามสิบ คูณด้วย ห้าสิบ ลบ T สอง ขั้นตอนต่อมาแล้วก็เอา สามสิบ คูณเข้าไปในวงเล็บก็จะได้ แปดร้อย บวก สิบ T สอง เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย ลบด้วย สามสิบ T สอง ขั้นตอนต่อมาเราก็ย้ายฝั่งเลย ก็คือย้าย สามสิบ T สอง ไปบวกกับ สิบ T สอง แล้วก็ย้าย แปดร้อย มาลบกับ หนึ่งพันห้าร้อย ก็จะได้ สิบ T สอง บวก สามสิบ T สอง เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย ลบ แปดร้อย ต่อมาก็รวมๆลบๆกัน ก็จะได้ สี่สิบ T สอง เท่ากับ เจ็ดร้อย ย้าย สี่สิบ ไปหารกับ เจ็ดร้อย ก็จะได้ T สอง เท่ากับ เจ็ดร้อย หารด้วย สี่ร้อย เพราะฉะนั้นอุณหภูมิสุดท้ายก็คือ T สอง เท่ากับ สิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสุดท้ายคือ สิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส วันนี้เราก็ยกตัวอย่างไว้เพียงแค่นี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย